มีท่าทางที่คล้ายกันใจของฉันก็ไหวหวั่นแต่ฉันยังไม่กล้าพูดไป มองยังไงก็เข้าทีทุกๆอย่างที่เธอมีตรงกับใจที่ฉันวาดไว้ ก็ปฏิเสธไม่ไหวมันยอมหมดแล้วใจ แต่ฉันรู้ว่าเธอคือใครและฉันคงต้องห้ามใจ ชอบเธอมากเท่าไรแต่คงรู้สึกได้แค่ในใจยิ่งใกล้เธอเท่าไรใจมันก็ยิ่งว้าวุ่นเกินไปช่วย ว่าน่ารักได้ไหม ตอนนี้ใจหยุดเต้นแรงเกินไปแล้วเธอ โอ้ โอ้ ความในใจที่ฉันมีเต็มไปด้วยความหวังดีแต่ต้องฝืนเก็บไว้เรื่อยไป แต่พอเวลาได้ใกล้เธอใจของฉันนั้นจะเผลอซ่อนความลับเอาไว้ไม่ไหว ปฏิเสธไม่ไหวมันยอมหมดแล้วใจ แต่ฉันรู้ว่าเธอคือใครและฉันคงต้องห้ามใจ ชอบเธอมากเท่าไรแต่คงรู้สึกได้แค่ในใจยิ่งใกล้เธอเท่าไรใจมันก็ยิ่งว้าวุ่นเกินไปช่วย ว่าน่ารักได้ไหม ตอนนี้ใจหยุดเต้นแรงเกินไปแล้วเธอ โอ้ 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 ใจที่ฉันมียิ่งเก็บไว้ยิ่งทำให้ไกลยิ่งปิดไว้ยิ่งรู้ว่า ใช่แต่ฉันรู้ว่าเธอคือใครฉันคงต้องห้ามใจ ชอบเธอมากเท่าไรแต่มันก็อยู่ได้แค่ในใจอยู่ใกล้เธอเท่าไรใจมันก็ยิ่งว้าวุ่นเกินไปช่วยหยุดความน่ารักได้ไหม ตอนนี้ใจตกหลุมรักเธอไปแล้วเธอ โอ้ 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนทางบ้านแล้วก็ทุกคนในห้องนี้นะคะ ก็เพลงต่อไปนะคะ ก็เป็นเพลงซิงเกิลที่2ของ Beam นะคะ ไม่เคยออกมาโชว์มาก่อน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาพบกับเพลงต่อไปเลยนะคะ ชื่อที่จริงค่ะ เพิ่งได้รู้เมื่อเราห่างกัน วันเวลาที่เธออยู่มันช่างดูสวยงามกว่านี้ มากๆเลยเพิ่งได้รู้และได้เคยเข้าใจคำว่าเหงาเมื่อเรา ต้องไกลกัน ฉันจึงได้ทบทวน ว่าตัวฉัน มันเลือกทางทางที่ดี ต่อหัวใจ ที่จริงฉันไม่เคยอยากห่างเธอฉันไม่เคยอยากไกล แต่เธอนั้นทำอะไรก็ชอบเธอไป ไม่เข้าท่า ต้องเสียน้ำตา กับคำพูดคำจาฉันเอง ที่จริงฉันต้องการเธอกลับมาต้องการเป็นเหมือนเดิมแต่ฉันก็เป็นคนที่เริ่มก่อนในทุกที อย่าเพิ่ง ขอได้ไหม คนดี คราวนี้เธอยิ่ง นานกว่าเดิม เพิ่งได้รู้ ว่าเราผูกพัน มันก็ตอนที่เราห่างตอนที่ใจฉันพังแบบนี้ ไม่ชอบเลยที่ไม่เหลือคนคุ้นเคยมีเพียงคำว่าเหงา เมื่อเรา ต้องไกลกัน ฉันถึงได้ทบทวนความงาม ว่าตัวฉัน นั้นเลือกทางที่ผิด ต่อหัวใจ ที่จริงฉันไม่เคยอยากห่างเธอฉันไม่เคยอยากไกล แต่เธอนั้นทำอะไรก็ชอบเธอลงไป ไม่เข้าทางต้องเสียน้ำตา กับคำพูดคำจาฉันเอง ที่จริงฉันต้องการเธอกลับมาต้องการเป็นอย่างเดิมแต่ฉันก็เป็นคนที่เดิมก่อนในทุกที อย่าเพิ่ง ขอได้ไหม คนดี คราวนี้เธอยิ่ง นานกว่าเดิม ได้โปรดเธอฉันไม่เคยอยากห่างเธอและไม่เคยอยากไกล แต่เพลอนั้นทำอะไรผิดไปแล้วขออภัยด้วยน้ำตา เพิ่งได้รู้ว่า ไม่มีเธอ ทรมานแค่ไหน ได้โปรดเธอฉันต้องการเธอกลับมาต้องการเป็นอย่างเดิมแต่ฉันจะไม่เลิกรักเธอก่อนเหมือนทุกที อย่าเพิ่ง ฉันได้ไหม คนดี กลับมาตรงนี้มามีเรา อย่างเดิม ชาดิดาดาชาดา ชาดิดาดาชาดา ชาดิดาดาชา ฉันผิดไปแล้ว ตอนนั้นที่พูดอะไรไม่ทันคิด อยากขอแก้ตัวก็คงไม่มีสิทธิ์มันก็ถูกแล้วใช่ไหม ที่ต้องคร่ำครวญแบบนี้ เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้ว ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้น รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ฉันเข้าใจแล้ว ว่าฉันนั้นรักเธอมากกว่าที่คิด จะขอคืนดีไม่รู้ว่ามีสิทธิ์อยู่ไหม ต้องทำอย่างไร ให้เธอคนเดิมกลับมา เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้ว ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้น รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันเพิ่งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้น รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ขอบคุณมากเลยนะคะก็ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนที่มาดู Beam ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณรายการนี้ด้วยค่ะที่ให้โอกาส Beam ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอเสียงปรบมือให้กับ Beam Voranan ครับ
<laughs> ค่ะ
เก่งมากขอชื่นชม จริงๆมีอย่างหนึ่งน้องบีมอยากทำแต่เกรงใจผมก็คือเรื่องของการขอเซลฟี่กับแฟนๆที่มาในวันนี้เพื่อเป็นภาพแรกๆของเธอในการก้าวเข้าสู่วงการนี้เพื่อนๆถ่ายรูปกับน้องบีมได้ไหมครับ ว้าวรบกวนน้องบีมยืนทางนี้ครับ
ได้ค่ะ
นี่ เราต้องมีตากล้องสักนิดหนึ่งเป็นผม